ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
ว้ายโอ้ยสวยสวยสวย
หนูเหรอคะ
รถค่ะ
อ๋อ
อืมนี่รุ่นใหม่เหรอคะ
โอ้ยใช่เลยค่ะ นี่คือ New IZUZU D-Max รุ่น Highlander ค่ะ
โอ้เลิศมากอะแต่ว่าดิฉันเนี่ยนะคะสายตาไม่ค่อยจะดีอะค่ะเวลาขับรถเนี่ยต้องใส่แว่นตาไปด้วยค่ะไม่ทราบว่าเอ่อหน้าจอเป็นไงบ้างคะ
โอ้ อ๋อ หน้าจอระบบสัมผัส Infotainment Display ขนาด เก้า นิ้วค่ะ คมชัดระดับ เอช ดี รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ เซ็นเซอร์กะระยะ แปด จุดรอบคัน มั่นใจขณะขับขี่แม้ในเส้นทางแคบหรือขณะถอยจอดค่ะ
โอ้ ยเลิศเลิศเลิศมากเลยจะได้ขับเองไม่ต้องให้ผู้ขับให้
ค่ะ งั้นคุณพี่จะจองเลยใช่ไหมคะ
จัดไปสิคะหนึ่งคัน
ได้เลยค่ะ แล้วคุณพี่จะลืมทุกความรู้สึกที่เคยมีสู่นิยามใหม่แห่งความเร้าใจค่ะ
จัดไปสิคะ
ได้ค่ะ จองเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนั่งรออื
ค่ะ
ม
อ้าวทอม
อืมทอมที่ไหนล่ะนี่เธย
ชื่อแกอะทอม
อุ้ยตายแล้วเป็นเธอซะลืมทอมแน่
โอ้ยจริงๆเลย
ไม่ทันจะดังเลยลืมตัวซะแล้ว
นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อมาจองรถ IZUZU รุ่นที่ฉันอยากได้ไง
อุ้ยสวยจังเลยอะ
ว่าแต่แกเถอะมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฮะ อ๋อฉันกำลังมองหามุกเด็ดๆไปจีบสาวอยู่อะดิ
อืมงั้นขอมุกเด็ดๆหน่อยสิ
ผักกระเฉดโหระพาใบกะเพรา
อืมนี่มุกกับข้าวปะเนี่ยหุ้ย
ล้อเล่น
ฉันหมายถึงแบบมุกเด็ดๆแบบว่า เอ่อยุรนันท์จารุณีให้หน่อย
อะไรยุรนันท์จารุณีวะ
sample ไง
โอ้โห แบบนี้ต้องจด
เอาซีเอาซีจุดออกไปเล่นต่อเลย
จดว่าอย่าไปเล่นที่ไหนอายเขาเอ๊ะ
ดูถูกมุกกลับดีกว่า
อีล้อเล่นอย่าเพิ่งไปมาเล่นอะไรเอ่ยกันก่อน
อะไรละทายมาสิ
เออจังหวัดอะไร อารมณ์ดีดี
จังหวัดอะไรอารมณ์ดีๆจังหวัดกาญจนบุรี
อืมเอาดีๆสิ
เอางั้นเฉลยเลยดีกว่าไม่ชอบข้อนี้อ่ะ
นะจะไปรีบไปไหนเนี่ยฮะ
เอาข้ออื่นได้ไหมอ่ะ
เอางี้จังหวัดอะไรที่อารมณ์ดีๆก็จังหวัดประจวบคิคิขำไง
โอ้ยนี่มานั่งรอแฟนนี้อุ้ยตายแล้วแฟนฉันมานู่นแล้วว่ะ Hello hi darling I miss you so much
อ๋อไม่ชื่อชื่อ
นี่เป็นแฟนฉันย่ะ
เราไป
โอ๊ย
เราไป
ฮะ
นี่มันแฟนฉันยะ ไปเถอะที่รักเดี๋ยวไม่ทันโต๊ะจีนลิงไป
นะ